สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นต้องขอแก้ข่าวก่อนนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้ชอบพระเอกผิวเข้มไทยแท้น่ะไม่จริงค่ะ ต้องลูกครึ่งจมูกโด่งเท่านั้นถึงจะเป็นคู่ควงคนใหม่ล่าสุด ถ้าไม่เชื่อแล้วก็อยากมีคลิปเด็ดมาให้ดูเป็นหลักฐานด้วยล่ะค่ะ
พระเอกคนล่าสุดของนางเอกหยาดทิพย์ก็คือหนุ่มลูกครึ่งดั้งโด่งนามณัฐรัตน์โมริสเรือกลองนั่นเองล่ะค่ะกับละครเรื่องใหม่เสน่ห์รักผู้สาวที่ทั้งสองเพื่อนซีได้โคจรมาร่วมงานกันเป็นเรื่องแรกพร้อมกับการเปิดตัวค่ายละคร ดี วัน ที วี ของอดีตนักแสดงชื่อดังน้องพรสุดาต่ายนาวคงที่มาเป็นผู้จัดน้องใหม่ของช่องสามโดยได้ fitting ลองเสื้อผ้ากันอย่างเข้มข้นที่ตึกมาลีนนท์ไปเมื่อวานนี้ซึ่งนอกจากพระนางนัทหยาดแล้วยังมีหนุ่มก๊อตจิรายุที่เพิ่งลาจอไปกับบทร้ายสุดขั้วในละครพิมมาลาพลิกลุกกลับมาเป็นตำรวจหนุ่มขี้เล่นจอมทะเลนอีกด้วยค่ะ
ละครเรื่องนี้จะเป็นละครครบรสเลยนะคะ จะเป็นแอคชั่น romantic comedy แล้วก็จะมีผีเล็กๆ เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นละครสนุกสนานสำหรับละครช่วงเย็นนะคะในฐานะที่เป็นน้องใหม่ของครอบครัวละครช่องสามนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยที่ให้โอกาสบริษัทเรานะคะ แล้วก็จะพยายามตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะ
ก็ดีค่ะได้เล่นกับนัทค่ะเขาสนิทกันอยู่แล้ว
ใช่ดีครับ ผมก็จะบทประมาณนี้ครับ จะไม่ค่อยยิ้ม จะเริ่มยิ้มประมาณตอน ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะแบบเป็นคนที่
ตอนจบเหรอ
ใช่ครับ ยิ้มตอนตอนแต่งงานกับนางเอกอะครับ ทั้งเรื่องก็จะประมาณแบบขรึมๆเป็นผู้ใหญ่
จริงเหรอ
ตั้งใจทำงาน อมทุกข์อะไรเงี้ยครับ
ก็ไม่แก่นเซียวเปรี้ยวซ่าอะไรชีวิตเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเอ่อ นางเอกอีกคนเสียชีวิตใช่ไหมคะก็จะเป็นผีมาเข้าเราแล้วก็จะเปลี่ยน character เป็นคนแบบห้าวมากแก่นมากเพราะว่าทางนู้นเนี่ยก่อนที่เขาจะเสียเขาเป็นตำรวจนะคะ
นี่เรื่องนี้เปลี่ยนเลยครับฉีกแนวครับเป็นตำรวจที่แบบเพลย์บอยนิดหน่อยแล้วก็วันๆไม่ทำงานเอาแต่กดบีบีหาสาวๆอะไรเงี้ย
คู่กัดค่ะ คือแบบ contrast กันเลยคือคนนี้จะเป็นตำรวจที่ไม่ทำงานแต่คนนี้จะจริงจังแล้วก็จับผิดทุกอย่าง
ฝากด้วยครับเสน่ห์รักผู้สาวครับผม
ฝากเสน่ห์รักผู้สาวละครเรื่องใหม่ของหยาดกับณัฐรัตน์ด้วยนะคะส่วนพี่ออฟพงษ์พัฒน์เขาก็มีดีมาโชว์เหมือนกันต้องรีบหลีกทางให้พี่เขาแล้วล่ะค่ะ
เป็นละครที่แฟนๆรอคอยอย่างที่สุดนาทีนี้เลยล่ะค่ะกับความคลาสสิกสุดอลังการงานสร้างแห่งปีของผู้กำกับใจนักเลงป่าออฟพงษ์พัฒน์และผู้จัดพี่แดงธัญญางานนี้เปิดกองวิกสามเลยจัดมาเอาใจกันสุดๆกับเบื้องลึกเบื้องหลังสุด exclusive จากกองถ่ายละครที่ยกทัพไปตระเวนเก็บภาพสวยมาเกือบทั่วไทยตลอดแปดเดือนโดยสาวกะละแมพัชรศรีเขาจับสองพระเอกเจ้าพี่เจ้าน้องอ้ำอธิชาติกับพี่ชายชาตโยดมและสามสาวเจ้าหญิงมณีรินแอฟทักษะออนหม่อมบัวเงินสาวเมเฟื่องอารมณ์และผีอีเมยชุดาภามาแฉเผากันจะๆทั้งความโหดมันฮาสารพัดกับฉากเด็ดและโดยเฉพาะผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์ที่มีวีรกรรมเด็ดไม่แพ้เหล่าพระนางติดตามเบื้องหลังสุดสนุกที่กว่าจะได้ภาพสวยงามอลังการและความสนุกเข้มข้นเชื่อเฉือนกันทางหน้าจอของละครรอยใหม่ได้ในเปิดกองวิกสามเสาร์นี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสองเสาร์ต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ
โอ้จะนี่ จริงจังนะ จริงมาก จริงจังแต่ว่าทุกคนตลกอ่ะ แล้วข้างหน้ามอนิเตอร์ขำกันแบบว่าขำลืม cut นะฮะหัวเราะกันแบบโอ้ย
มีเบื้องหลังของนักแสดงที่เราทำอะไรกับใครไว้บ้างอะไรเงี้ย
มีหมดทั้งความสนุกสนานความยากลำบากค่ะ
ตลอด เจ็ดแปด เดือนของการถ่ายทำละครสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีโอกาสได้มีส่วนร่วมได้สัมผัสกับความสนุกความตื่นเต้นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นหลังกองด้วย
ดูรายการวันนี้แล้วเนี่ยเวลาดูละครเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าเหมือนดูอยู่หน้าทีวีแต่จะรู้สึกเหมือนนั่งดูอยู่หน้าเซตหน้าฉากอะไรเงี้ยครับ
ส่วนใครที่กำลังอกหักรักคุดต้องดูเรื่องนี้เลยล่ะค่ะกับซีรีส์ธรรมะอารมณ์ดีตัดหางปล่อยวัดที่งานนี้หนุ่มโสธิติพันธ์เด็กวัดแก๊งพระเอกอเล็กซ์เรนเดลต้องมาตกหลุมรักสาวสวยน้อยหน่าฝ้ายอรินรดาจนร้อนไปถึงหนุ่มๆเพื่อนร่วมแก๊งและหลวงพ่อคริสโตเฟอร์กับสามเณรโข่งบวยเชษฐ์วุฒิที่ต้องหาทางออกให้กับหนุ่มสุด hurt ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับกับเรื่องรักๆในครั้งนี้ไปช่วยกันลุ้นหาทางแก้ปัญหาของคนมีรักได้ในซีรีส์ตัดหางปล่อยวัดตอนวุ่นรักมักหลงวันเสาร์นี้บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ไม่มีเสียงเอาไหม
โอ้โหดีค่ะหนวกหูมากเลยค่ะเนี่ย
ไหนลองโยมลองเป่าลมสิ
ส่วนความคืบหน้าละครเวทีที่ชาวสยามประเทศรอคอยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชล่าสุดผู้กำกับศิลปินแห่งชาติพ่ออีสุประวัติก็เปิดม่านให้สื่อมวลชนเก็บภาพความพร้อมเกินร้อยในทุกด้านมาอวดกันจับตัวเอกทรงเครื่องชุดใหญ่เหมือนเล่นจริงพระนเรศวรหนุ่มสอนรามมณีจันทร์เบนซ์พรชิตาพระสุพรรณกัลยาเอสศิการตักนภัสกรศิลปินแห่งชาติมีพิสมัยและอีกมากมายเรียกน้ำย่อยกับฉากลานบ้านพระยาเกียรติชนไก่ฉากห้องบรรทมพระมหาธรรมราชาและฉากตำหนักพระสุพรรณกัลยาในเมืองพม่าเพียงแค่สามฉากนี้ก็ทำเอาคนลุกแทบอดใจรอฉากใหญ่วันแสดงจริง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะครบเครื่องความอลังการและวิจิตรงดงามกับละครเวทีแห่งปีเรื่องนี้ไม่ไหวกันแล้วจริงๆล่ะค่ะ
ได้วิชาความรู้นะครับจากคุณครูทุกท่านจากกรมศิลปากรนะครับต้องกราบขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วยแล้วก็ได้พ่ออีนะครับเป็นผู้กำกับการแสดงและทีมงานทำให้เราเบาใจยิ่งขึ้นครับรักดนตรีไทยมากขึ้นรักเพลงร้องเพลงรำที่เป็นเพลงไทยมากขึ้น
ที่เห็นเนี่ยเราก็พยายามตั้งใจซ้อมกันเต็มที่นะคะแต่ว่าเวลาที่เหลือก็จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด
สุดยอดคือผู้กำกับสุประวัติปัทมสูตรครับพ่ออีทครับทำให้เราเล่นได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับขอบคุณพ่ออีทครับ
ผมว่าสิบเอ็ดรอบเนี่ย คนจะต้องถล่มทลายแน่ๆแล้วก็คิดว่าถ้าท่านตั้งใจจะมาดูต้องรีบจองบัตรแล้วเท่านั้นเองครับ
เปิดม่านโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์กระจายฟองให้เด็กไทยใช้จินตนาการแล้วค่ะสำหรับสุดยอดโชว์ระดับโลก Gazillion Bubble Show ที่ บี อี ซี เทโรและ Scenario Import มาเอาใจคุณหนูๆทั้งหมด แปด รอบด้วยกัน งานนี้พี่ๆสื่อมวลชน ที่ได้เข้าไปสัมผัสฟองมหัศจรรย์ก่อนใคร พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนได้กลับไปเป็นเด็ก เพราะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับทุก step ในการพ่นฟอง ของนักวิทยาศาสตร์เจ้าของโชว์อย่างฟานหยางจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์ฟองสบู่ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะที่งดงามและแปลกตา ฟองสบู่เด้งได้ และฟองสบู่ยักษ์ที่สามารถครอบตัวคนได้ ซึ่งฟานหยางเตรียมไว้เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับผู้มาเยือนในรอบอื่นๆ อยากเป็น guest พิเศษของฟานหยาง ก็รีบไปจองที่นั่งกับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
โชว์ดีๆแบบนี้มีให้ดูกันวันอาทิตย์นี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนละครดีเยี่ยมอย่างตะวันเดือดเข้ามาจ่อคิวรออยู่แล้วล่ะค่ะ วันนี้อยากต้องลาไปก่อนขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากอีเต้ สวัสดีค่ะ